สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พาเที่ยวพาทำจะพามาเที่ยวที่ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นนะตรงนี้นะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้าก็จะต้องมาชำระค่าบริการนะครับ เดี๋ยวเรามาลงชื่อณจุดตรงนี้นะครับ อ๋ออันนี้มีค่าบริการไหมครับ
ผมลงที่อย่างเป็น
อ๋อ อ๋ออันนี้เราจะมาลงทะเบียนณจุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปชำระค่าบริการ เท่าไหร่ครับ
30 บาทครับคน
คนละ30 บาทโอเคครับ ในการลงชื่อนะครับก็ส่งตัวแทนนะครับ ลงชื่อไปนะครับว่ามากันกี่ท่านนะครับ สำหรับค่าบริการก็คนละ30 บาทเดี๋ยวเราไปชำระที่ด้านหน้านะครับ
มี13คน
นะครับก็ค่าบริการนะครับก็จะมีในเรื่องของพายเรือคายักถ้าเราจะพายเรือด้วยนะครับก็จะเป็น70 บาทนะครับ สำหรับชาวต่างชาตินี่ก็150 บาทนะครับ ส่วนเด็กเล็กนะครับก็จะ40 บาท15 บาทนะครับ แล้วก็พายเรือคายักก็50 บาทสำหรับเด็กนะครับ โอเคนะครับเราชำระค่าเข้าเรียบร้อยแล้วครับเดินเข้ามานะฮะ ก็ ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ ซึ่งก่อนทางเข้าเนี่ยก็จะมีร้านอาหาร ร้านน้ำร้านน้ำนะครับร้านอาหารมีมาม่ามีขนมไว้ให้จำหน่ายให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ รวมไปถึงในจุดข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ ฝากสิ่งของนะครับมีล็อกเกอร์ให้ด้วยนะฮะ ล็อกเกอร์สามารถจะฝากได้นะครับ แล้วก็มีนะครับชุด ว่าย เล่นน้ำนะครับ ไว้จำหน่ายด้วยนะครับ อันนี้นะฮะรวมไปถึงห่วงยางด้วยนะฮะมีห่วงยางสำหรับเด็กที่จะมาเล่นน้ำนะครับโอเคนะครับป่าต้นน้ำอันนี้เป็นทางเข้านะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจนะครับ ตรวจตั๋ว ก่อนเข้านะครับ
ของน้อง
อืมแต่มันเป็นไปอยู่
พอดีไฟเช็คกดไฟฟ้ามีกัน
ได้เฉพาะกระเป๋าสตางค์ขนาดเล็กโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายมาได้เลยจ้ะ
ขออนุญาต
กระเป๋านะครับเขาจะไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเอา มาเก็บในล็อกเกอร์นะครับ ซึ่งล็อกเกอร์นี้จะมีกุญแจนะครับ ล็อก ไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาของใส่ล็อกเกอร์ แล้วก็เอากุญแจไปนะครับ ก็ เมื่อเที่ยวเสร็จก็มาไขเอา สิ่งของได้นะครับ สำหรับทางเดินที่จะเดินเข้าไปนะครับ ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะครับ อันนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับ ปูป่า เจ้าถิ่นนะครับ รอคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง ในส่วนโซนตรงนี้นะครับก็จะมีเชือกกั้น ไม่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เข้าไปในป่านะครับ ทางเดินนะครับ ก็ทาง ป่าต้นน้ำนี้นะครับ ก็มีเตรียม สถานที่ทางเดินไว้ให้เดินอย่างง่ายๆนะครับ มีในโซนของที่เป็น ปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ ทางเดินที่เป็นโรยหินกรวดนะครับ ก็เดินง่ายนะฮะไม่แฉะนะครับ แถมยังร่มรื่นด้วยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยครับ อย่างนักท่องเที่ยว เล่นน้ำเสียงดังกันเลยนะฮะ ก็ น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ในส่วนสองข้างทางนะก็จะมีป้ายบอกเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด อันนี้เป็นเห็ดถ้วยขนสั้นนะครับ สีสวยงามเลยนะฮะ นะครับ อ๋อ นี่ครับ มาถึงแล้วนะฮะ ด้านหน้าเราก็จะเห็นแล้วนะครับ เป็นน้ำสระน้ำนะครับ เป็น ที่รู้มานะครับ ก็จะเป็นน้ำผุดนะครับ น้ำที่ออกจาก ซึมจากธรรมชาตินะครับ ผ่านหินปูนนะครับ ผ่านหินปูนเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยใสแล้วก็จะเป็นสีฟ้า นะครับ แต่ถ้าเนื่องจากคนเล่นน้ำเยอะอาจจะดูขุ่นๆไปสักนิดนึงนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ ก็ทาง ป่าต้นน้ำเนี่ย เขาก็มีการทำ ทางเดินมีทำ ที่กั้นน้ำนะครับ เป็นแอ่งไว้ให้นักท่องเที่ยว เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ภายในน้ำเนี่ยนะฮะภายในสระน้ำเนี่ยฮะก็จะใสมากเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้เราดูนะครับน้ำใสมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้องปลาแหวกว่ายนะครับ ตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้น ไกลๆนะฮะ ไม่แน่ ตรงนู้นนะครับ ไม่แน่ใจว่ามองผ่านกล้องเนี่ยจะเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าต้นน้ำ นะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆอันนี้นะฮะ ก็ด้านโซนด้านหลังตรงนู้นนะครับแต่ไกลนะฮะก็จะเป็นโซนพายเรือคายักซึ่ง สามารถที่จะมาพายเรือได้นะครับ ก็ค่าบริการรวมกันแล้วนะครับ ก็คือ 70 บาท เข้า30 บาท แล้วก็ค่า พายเรืออีก 40 บาทนะครับ ก็จะสามารถที่จะมาพายเรือตรงนี้เล่นนะครับ ระยะทางนี้ไม่แน่ใจว่ายาวขนาดไหนนะครับพอดีวันนี้เราไม่ได้ซื้อตั๋ว ในเรื่องของการพายเรือนะครับ เราจะมาแวะชมภาพบรรยากาศภายในป่าต้นน้ำนี้นะครับ ผมก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะครับว่า พายเรือเนี่ยเขาพายเรือไปยังไงนะครับ ก็คือการพายเรือเนี่ยจะเป็นการพายเรือนะครับ ไป 1.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็กลับอีก 1.5 กิโลเมตรนะครับ ก็รวมๆแล้วก็คือ 3 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สองข้างทางก็จะเป็นการชม บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ระหว่าง ลำน้ำนี้นะครับ ก็นะครับถ้าใคร มีโอกาสได้มาก็ ถ้ามีเวลานะครับ ก็แนะนำนะครับ ก็ลองมาพายเรือตรงนี้ดูนะครับ จุด ท้ายสุดก่อนที่ น้ำนี้จะไหลสู่ลำน้ำนะครับ ก็นะฮะก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันยาวไปเลยนะฮะสามารถเล่นน้ำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ น้ำค่อนข้างจะใสนะครับ เดี๋ยวลองสัมผัสความเย็นดูนะฮะ น้ำนี่เย็นค่อนข้างจะเย็นนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะมาคลายร้อนนะที่นี้นะฮะ เย็นมากนะฮะก็เย็นชื่นใจเลยทีเดียวนะครับ เสียดายนะครับ ผมไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำนะฮะไม่งั้นก็คงจะได้เข้าไปแช่แล้วก็ผ่อนคลายนะครับคลายความร้อนนะครับ ตอนนี้อากาศก็เชิงจะร้อนอบอ้าวสักนิดนึงนะครับ ดูการไหลของน้ำเนี่ยครับ น้ำก็นะครับ มีการไหลแรงพอสมควรนะครับ ก็ไหลค่อนข้างจะแรงเลยนะฮะ แล้วน้ำก็ใส นะครับ ใสแต่น้องปลาเนี่ย ไม่เห็นเท่าที่ดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ถ้าใครผ่านมานะครับ ก็สามารถที่จะมาแวะแล้วก็มาเล่นน้ำณจุดตรงนี้ได้นะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ก็น่าเล่นมากนะครับ ก็ขอให้เตรียมชุดนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ น้ำเย็นๆใสๆตรงนี้นะครับ ก็ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ